ค่ะตกใจไหมคะเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนี้
หนูเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่าหนูอะรู้อยู่แล้วเรื่องดอกไม้แต่ลูกโป่งอะหนูไม่รู้จริงๆใช่ค่ะ
ค่ะ อืม เออเออแต่งานมันออกมางานภาพมันแบบจึ้งมากน้องใหม่
ใช่ค่ะว่าพี่คือหนูรู้อยู่แล้วแล้วหนูก็บอกพี่ก้าวว่าหนูอะขอล็อกวันนี้ไม่รับงานนะอะไรอย่าง
เออ
โอ
เงี้ยค่ะ
้
ใช่ว่าจะอยู่กับแฟน
อ่า
ได้ยินยังอ่ะ พี่ก้าวได้ยินยังอ่ะ
เออมีการเตรียมตัวไว้ก่อนเหรอหรือยังไง้
โอ เรารู้เหรอว่ายังไงเขาก็ต้อง
ใช่
เออ
เซอร์ไพรส์เราแน่ๆหรือว่าเรานัดกันแล้ว
คือหนูนัดแล้วว่าเราอ่ะจะแบบ ใช้เวลาด้วยกันอยู่บ้านกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือ
อืม อืม
ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาจะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็แบบแบบว่าล็อกเอาไว้เพราะยังไงเราก็แบบ โหเตรียมชุดขนาดนั้นไม่แหม
เออ
ไม่ล็อกไว้เลย
อ่า
เรารู้ได้ไงว่าพี่เขาจะให้อะไร
เขาบอกค่ะ
เขาบอกอ่า
เอาเหรอ ก็คือไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ่า
โอ้โหพี่6 ปีไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่า
ว่า
อ๋อ
เซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ลูกโป่งเพราะว่านางอะตลกมากเพราะว่านางมีปมเรื่องลูกโป่
อ่า
ยังไ
ใช่ใช่ที่
ง
ง
ไม่บอกว่านางกลัวกลัวกลัวมันแตก
นาง กลัวลูกมันแตกนางมีปมเรื่องลูกโป่งแล้ววันครั้งนี้นางก็เลยให้เป็น
อ่า
professional มาจัดเลยหนูก็ว่านางก็เดินวนรอบบ้านหนูแล้วก็แบบหนูถามพี่เป็นไร
อ๋อ อ่า
หามุมอะไรอะอ๋อหามุมวางลูกโป่ง
เออ
คุ้มค่าไหมคุ้มค่าที่หยุดไหมคุ้มค่าที่หยุดงาน
แล้วบรรยากาศ คุ้มค่าที่หยุดงานไหมคะที่ไม่รับงาน
ที่ไม่รับงานไหม
ที่เสียไปนิดนึงอะไรอย่างงี้
เสียไปหลายบาท
เป็นยังไงบ้างใหม่ที่แบบว่าใช้ moment อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวพูดคุยกันเพราะว่าใหม่เองก็แบบเดินทางต่างประเทศบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำถามที่ดีมาก
เห็นปะ
รอ
เป็นคำถามที่ดีมากจริงๆเพราะมันอย่างเงี้ย
นักข่าวเขาเก่ง
เขามีแฟนมันก็แบบ
รู้จริงเลย
เออ
รู้ว่า
อันเนี้ยรู้จริง
โอ้ยตายก็คือมีแฟนเหมือนกันนะ
เราเล่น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 
กรุณาแพน
อันนี้ถามหรืออวดนะงงมาก
ดูเลยอ่ะ <laughs> คือมันปกติอะค่ะ มันก็จะพอเราคบกันมานานแล้วอะเราก็จะ first priority ของเรา
เออ
อืม
ก็คือการทำงาน
อืม
ดังนั้นมันก็จะเหมือนแบบทำงานเสร็จแล้วมาเจอกันกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็เหมือนแบบมันเป็นเหมือนล็อกในตารางงานเลยว่าเราทั้งคู่จะว่างทั้งวัน
อืม
มันก็เลยจะเป็นอะไรที่ดีจังเลย
อืม อ่า
ถ้าไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปเรื่องทีมงานนะครับมันเรารู้หมดเลยไหมว่าเขาจะจัดยังไงหรือว่าเขา
นะ
รู
โอ้้
ว่าเขาจะมีรู้ว่าเขาจะเอาไอ้โถงบันไดนั่นนะมาทำอะไรเพราะเราต้องแจ้งที่บ้านก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหมาเหมือแม่เดินขึ้นบ้านไม่ได้นอนข้างบนห้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
เขาก็แจ้งเอาไว้เพราะว่ามันต้องมีเหมือนต้องแจ้งรปภอะไรไว้เพราะไม่งั้นคนจะมาจัด
คนมาจาก
ไม่ได้
อืม
เราก็จะรับรู้เพราะว่าเขาก็บอก
วัน
พี่แม่บ้านก็จะบอกเราว่าคุณใหม่คะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามากระโปะกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้หมดเลยเออ
เออวันนั้นพี่เต๋อเขาโรแมนติกขนาด
ค่ะ
อืม
เขาเขิน
เออ
เออ
เขาเขินเขาเขินทุกปีเลยค่ะเขาเขินทุกครั้งที่ทำอะไรแบบนี้เขาเขินค่ะ
เออ อืมอืม
เพราะปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้อะค่ะ
เออสมัยใหม่เขินไหมนิดน้อยกว่าเขาเหรอหรือยังไง
เขาเขิน
อันนี้เขินหรือเปล่า
หนู
อันนี้เขินปะเขินอยู่เหรอ
อันนี้คือนึกเขินอยู่เลยเขินเลย
อันนี้มันเขินอวดเลย
เออ เออเออเออ
ไม่เป็นแฟนเป็น feel แบบเหมือน
เป็นแฟน
เป็นแฟนเป็นแบบเหมือนต่อเขาไปเรื่อยๆอะไร
เป็นแฟนอยู่แล้ว
อ่าเราเป็นสายต่อ
อย่างเงี้ยใช่แบบเขินปะเนี่ยเขินหลงหรออะไรแบบเนี้ยแบบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเขินทำตัวไม่ถูก
อ่า อ่า เออ
เหมือนถ้าโพสก็จะเห็นล้วงกระเป๋า
เออ
เออ
แอบ
ล้วงกระเป๋าทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วล้วงกระเป๋าอย่างเดียว
เออ
อืม
อย่าง
เออ
แล้วเราเห็นแคปชั่นที่เขาเขียนถึงเรามาดีใจแล้วทุกคนรู้สึกว่า
งี้ เขาก็พูดให้ฟังอยู่แล้วไง
อืม
ก็ไม่ค่อยแคปชั่นก็ไม่
อ๋อ
<laughs>
อุ้ยแสดงว่านอกจากแคปชั่นนั้นคือแบบ
ก็ได้ยินแบบนี้เหมือนกัน
อะไรไหนพูดให้ฟังหน่อยว่า
ความหวานกว่านี้ใช่ปะ
เขาพูด
เขาพูด
ล้อเล่น
ยังไงนะ
เขา
หนูอยากเห็น react พี่ๆอย่างเงี้ยแหละ
พี่รักเออ
ไม่อยากเห็น react พี่
ไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าใหม่ต้องพูดประโยคนั้นเขาเวลาเขาพูดยังไงเพราะเขานึกหน้าพี่เต๋อไม่ออกไงเพราะพี่เต๋อมีแต่มุมของเขาไงถ้าเขา
พูดแคปชั่นเขาให้ฟัง
เออ
ๆใช่
ต้องพูดว่าดีใจจังเลยที่มีหนูอยู่ใกล้พี่
ไหนไหนลอง
เออ
อันจริงๆนะหนูอยากให้เขาพูดกับหนูบ้าง
พูดหน่อย
แล้วเขาพูดไหมคำเนี้ย
เออ
เขาไม่พูดค่ะ
เอา
เอา
ไม่ถึงเขาจะอ่อนหวานเนี่ยมันจะ
ใน
อย่างเงี้ย
ในการเขียน
ในเออ
ในการเขียนนะคะภาษาเขียนนะเขาจะเก่งแต่ภาษาใช่แต่ถ้าจะให้พูดอย่างเงี้ยมันจะ
อ๋อเขาเป็นคนเขียนบทอยู่แล้ว
moment ไหนเราขนลุกกันเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ แล้วเวลาที่เขาพูดเขาพูดอะไรที่ใหม่บอกว่าเขาพูดให้ฟังตลอด
ก็ปกติทั่วไปเหมือนที่พี่มีแฟนก็
อ่า อ่า
เออไม่ใช่ไม่ใช
พูดว่าเขาพูด
่เออ
ยังไม่มีเขา
ว่ารักเราเหรอ
น่ารักจัง
พี่โดนใส่
พูดยังไง
เขา
ร้าย
เลย
พูดยังไงเออเขาพูด
พูดว่ารักเราเหรอ
ก็รักน่ารัก
ยังไง
เขาใช้น้ำเสียงยังไงเพราะพี่ไม่มีแฟนพี่เลยอยาก
สวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้
เออ
เออ
เขาพูดยังไงน้ำ
อันนี้
คนมีแฟนเรารู้แล้ว
เสียงอ่ะ
เออ
ก็ไม่มีต่อ
เออ
ก็ไม่มีต่อไป
เออไม่ อันนี้แรงกันเออ
เขาพูดเสียงยังไงบ้างเวลาเขาพูดอ่ะ
แล้วยังไงเออเขาพูดยังไงซิพี่ใหม่
ไม่บอกเลย
หนูอยากฟังพี่สองคนคุยกันมากกว่า เรื่องสัมภาษณ์หนูแล้ว
เขาตีกันค่ะเออ ยังไงพูดยังไงเธอ
เอาไปต่อตีตีก่อนเร็ว
ได้ค่ะก็ เสียงหนูทำไม่ได้อะแต่ว่าเสียงเขา
อืม
เสียงสองเสียงสามปะ
โอ้โหเสียงเขาไปแบบค่ะ พี่อย่ารู้เลยเดี๋ยวพี่จะมองเขาไม่เหมือนเดิม
เออ ลองดูลองดูอ่ะลองพูดลอง sample ดูเออ
ก็คือเป็นโมเมนต์น่ารักของลุงใช่ไหม
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
แต่ลุงก็สายเปย์เหมือนกันนะในการแบบว่าจัดทุกสิ่งทุกอย่างถึง
อ่า
ใช
มันจะครบรอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ความสำคัญกับใหม่มาก
่ ก็ให้ค่ะก็ให้แต่ว่าปีนี้ไม่มีของขวัญให้กันนะ
อืม ค่ะ
ไม่ถึงเราไม่ได้มีของเป็นชิ้นเป็นอันอะไรให้กันเลย
ตั้งใจเพื่อจะเป็นแบบนี้ไหม
ไม่อะค่ะมันเหมือนแบบไม่รู้อยากได้อะไรแล้วอะ
เออ อ่า
แค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
ไม่รู้อยากได้อะไรแล้วแค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
เออ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เซียว
เออ
หนึ่งแอบคิดไหมคะดอกไม้บนไดอะไรเดๆอะไรใดๆจะมีแหวนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ แหวนม
เอา
เสี้ยวหนึ่งแอบคิด
า
หนูอะมุดแล้วค่ะ
ไหม เออ
ทุ่งดอกไม้นั่นน่ะหนูแบบซ่อนไว้ตรงไหน
เออ
อะไรเงี้ย
<laughs> จะจับโปยได้เออ
ใช่แต่ไม่มีแน่นอน
มีทั้งหมดกี่ดอก
พันนิดๆมั้งคะ
อุ้ยตายแล้ว
ใช่
เต็มบ้านเลยเนาะเออ
ต้องก็ตรงโถงแค่นั้นตรงนั้นค่ะถ้า
เออ
ไม่แต่พอคนเห็นรูปคนก็ตกใจนึกว่ามันต้องมีการคุกเข่า
ประมาณนั้น
เออ
แน่เลย
มัน
เออ
พี่ก้าวผู้จัดการเขากำชับไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ว่า
ให้บอกก่อนเหรอ
ห้าม
ถ้าสมมติเริ่มคุกปุ๊บเขาเข้าตัดขาเลย
ยังไม่
ยังเหรอยังเหรอเขายังไม่พร้อมเหรอ
ทำไม
ก็ยังไม่พร้อมให้เขา
อ่ะ
ใช่คือถ้า
เหรอ
ปีนี้ยังไม่สะดวก
คุกเข่า ยื่นขามาปุ๊บก็คือเข้าไปเตะเลยคือไม่ให้พลิกอย่างนี้ก็ไม่ให้คุก
เออ อ่า ช่วงนี้
ทำไมรออะไร
ช่วง
หรือว่าปีนี้ยังไม่สะดวก
ช่วงนี้คล่องตัวด้วย
ทำชอบใจ
เออ
คือถ้าพี่เต๋อคุกเข่าเราแกล้งเป็นลมเลยไหม
ดีไหมอันนี้ดีอันนี้ดี หนูโอเคอยู่แล้วแต่ว่าทางผู้จัดการยังอยากให้ทำงานอยู่ไงคะ
อ๋อ
เออ
ก็คือ นั่นแหละค่ะ
สกัดดาวรุ่ง
เออ
คุกไม่ได้เพราะคุกปุ๊บมีวิ่งวิ่งตุ๊ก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 มา
อ่า
พี่ก้ามีไปบอกพี่เต๋อไหมพี่ก้ามีไปบอกพี่เต๋อไหมว่าอย่านะอย่าวันนี้นะอย่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เลย
อย่าเพิ่งคุก
เบรก
คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราสองคนยังไม่ถึง
เออ
อ่า
ช่วงเวลานั้นแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ก็มีแซวเล่นตลอดอะไรอย่างพี่ก้าวเห็นไหมคะเขาก็จะบอกเนี่ยเตรียมผ้าไหมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เตรียมตัดชุดผ้าไหมแบบญาติผู้ใหญ่หนูก็จะแบบเตรียมแม่ก็เตรียมผ้าไหมไปตัดแล้วเหมือนกันส่งทอและอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบ
เออ เออ
ดูแล้วก็มีความสุขที่ผู้ใหญ่เขามีความสุขกับความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีเวลาเด็กมีความรักและผู้ใหญ่สนับสนุนมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่งั้นพี่ถามใน
ค่ะแต่ว่า
part ถ้าพี่เต๋อต้องคุกเข่าขอแต่งงานแล้วโรแมนติกเรา จะจับโป๊ะเขาได้ไหมอ่ะ
คิดว่า
แน่นอนดูหน้าสีหน้า
คิดว่า
น่าจะนะคะน่าจะไม่รอดน่าจะจับ
น่าจะ
เออ
ได้เลยแหละ
พี่เต๋อเขาไม่เนียนเลยใช่ไหม
ไม่เนียนค่ะ
<laughs> หรือต้องมีทีม
แต่
มีตัวช่วยมีตัวช่วยไหม
สมทบเออมีตัวช่วยอาจจะรอด
ถ้าเขาเอ็กกับพี่ก้าวใช่
ถ้าเขาเอ็กกับพี่ก้าวเมื่อไหร่เนี่ย เออ
รอด
เออ
อ๋อนี่คือด่านสุดท้าย
อัน
เออ
ที่
สุดท้าย
สุดท้าย
ถ้าเขาเอ็กกันโคกันว่ามันจะเ
เออ
เออ
ก็บความลับจริงๆหนูว่ารอด
เออ
รอดเออ
แสดงว่าต้องรอที่พี่ก้าว
final ที่พี่ก้าว
ไปเนาะพี่ก้าวเนาะ
ต้อง final ที่คนรอบตัวหนูทุกคนให้ช่วยกันเก็บไม่งั้นก็โปะแน่นอนค่ะ
เออ
เออ
แล้วสำหรับตัวน้องใหม่เองมองเรื่องงานแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
นาน นานเลยค่ะอีกนานเพราะว่าตอนนี้ใหม่ มีสิ่งที่ใหม่อยากทำใหม่อยากแบบว่าทำเบื้องหลังสักอย่างก่อน
จ้ะ ค่ะ
ถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยดูเรื่องอนาคตในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
นะ
ใหม่คะล่าสุดเหมือน anti-fan เอารูปเราไปใช้เป็นโปรไฟล์
เอารูปไปใช้
อ๋อที่ใหม่เตือนใช่ไหมคะ
อืม เออ
คืออันเนี้ยค่ะใหม่ ตื่นเช้ามาแล้วใหม่ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันกำลังจะลุกเป็นไฟคือเหมือน
อืม
ตัวเราเหรอหรือเขา
มัน หมายถึงว่าในโซเชียลมันกำ
ในโซเชียล
อ๋อ
ลังจะปั่นไปในกระแสที่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้ไปกระทบศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือตัวใหม่เองอะใหม่อยากให้ทุกคนมองทานตะวันใหม่เรียกแฟนคลับใหม่ว่าทานตะวันว่าแบบ
โอเค
อืม
คือเรา educate แล้วก็กำชับแฟนคลับเราเสมอว่าเราต้องให้เกียรติศิลปินท่านอื่น
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งแรกเลยคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องให้เกียรติคนที่ใหม่ทำงานด้วยทุกคนน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าแบบพระเอกหรือว่าใคร
อืม
แฟนคลับรักใหม่ก็แฟนคลับเราก็ต้องรักคนที่ร่วมงานของเราด้วย
เขาก็เข้าใจ
ใช่ดังนั้นถ้าสมมุติว่า มีการที่ทำในเชิงประมาณนี้ค่ะเราก็จะแบบเตือนกันบอกกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง account นี้ก็
อืม
อาจจะไม่ได้ตามตัวเรา
อืม
ไม่หมายถึงว่าไงไม่ได้ follow เรา
เออเออ
ไม่ได้แบบ เป็นแฟนคลับอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้หวังดีกับเรา
อืม
มันทำให้เกิดกระแสอย่างเงี้ยแล้วตัวเองตัวใหม่เองเงี้ยค่ะใหม่ก็เป็นห่วง ใหม่เป็นห่วงแฟนคลับใหม่ใหม่ไม่อยากให้คนมามองว่าทั้งกลุ่มเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แล้ว เขาแบบ เขาปกป้องเราหรือว่าเขาเดือดแทนเราไหมใหม่ที่เขาเอารูปไปใช้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะไปใช้แบบในทางดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปว่าเหมือนว่าศิลปินท่านอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งใหม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าจากที่ดูแล้วมัน ศิลปินท่านนั้นไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ
อืม
แล้วก็น่ารักกับใหม่มากๆค่ะใช่คือคนนั้นก็คือน่ารักเลยแล้วใหม่ก็บอกเฮ้ยเป็นเพื่อนใหม่เลยไปเจอกันในงานไม่มีอะไร
หนูเดือดไหมอะตัวหนูเองอะแบบเครียดป่ะแบบ
ตัวหนูไม่เดือดเพราะว่าหนูเจอมาเยอะนะ
เออ
อืม
แต่ว่าใจหนึ่งอะเราก็คิดว่า เราควรจะออกมาแล้วพูดในเชิงว่า เราเป็นศิลปินก็จริงแต่เราน่าจะมีสิทธิ์พูดได้นี่ว่า แฟนคลับเราทุกคนไม่ได้เป็นแบบนั้นแฟนคลับเราน่ารักแล้วก็ไม่อยากให้ใครหรือบ้านเด็กๆบ้านคนนู้นคนนี้บอกว่ามาทำงานกับเราแล้วโดนแฟนคลับบ้านเราไปว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบบอกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่
ไม่มีอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าเรา
ไม่เกี่ยว
educate กันดีมากๆค่ะ
เขายังใช้อยู่ไหมครับเออ
เขาใช้รูปเราไปตั้งอย่างนี้ด้วยปะ
ใช้รูปหนูไปแล้วก็เปรี้ยวเลย
อืม
เยอะ
ค่ะ
เยอะ
ไม่แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหมแบบ
เลย
ใช่
ว่ายังแบบเอาไปปั่นกับคนอื่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ
เหมือนโดนปิวไปหรือเปล่าเพราะว่าไปเล่น
เหมือนเขาเปลี่ยนเป็นรูปอื่นแล้วพอใหม่เตือน
หนูอะใช่เขาก็ว่าด้วยว่าใหม่ต่อเนื่องเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเปลี่ยนแล้วก็คือหนูไม่ได้ตามแล้วแต่หนูรู้แค่ว่าเขาไปว่าศิลปินท่านนั้นและศิลปินท่านนั้นเนี่ยแฟนคลับน่าจะเยอะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็คือไม่ได้ตามแล้วจริงๆเพราะว่า เกิดเรื่องตอนเช้าปุ๊บมันก็เป็นวัน anniversary หนูก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องอะไร
ถ้าเรา
ต้องกลับมาหวาน
แล้ว
แบบ
เลย
ก็มีความสุขในชีวิต
เออ
ความสุขไปเลย
ปกติค่ะ
ไม่จริงใหม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ ถ้าเกิดเขากลับมาทำอีก
ไม่รู้ได้ไงหรอ
รู้ได้ไงว่าเขาเป็นแบบ
ใหม่นี้
แฝงตัวเข้ามาเป็นนาตาชา
ใหม่ส่องไง
เออ
อ๋อสายซอง
ส่องสายส่อง
เออ
คือเราคือบางทีเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะแท็กมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแท็กมาหาเราก็จะเห็นพอเห็นคือบางทีเราเห็นอะไรเราปล่อยได้เราก็ปล่อย
ตามล่า
แต่บางทีเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกว่าวัยเนี้ย เราไม่อยากปล่อยแล้วเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครมาทำร้าย
อืม อืม
สังคมของเราอะไรเงี้ย
ถ้าสายส่องอย่างใหม่นาตาชาใหม่นาตาชาดูยังไงบ้างครับว่าคนนี้ไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงคนนี้แบบว่าแฝงกายมา
ใหม่นะจ๊ะ
เราว่าหนึ่งคือเขาไม่ได้ follow เรา
เออ
อันนั้นน่าจะตอบโจทย์
เออ
ตอบได้ทุกอย่างคือถ้าชอบเราไม่ follow เราอะไรเงี้ยก็น่าจะแปลกเหมือนกันนะคะ
อืม
อันเนี้ยตอบได้หมดแล้วล่ะหมายว่าไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดู detail อะไรข้างล่างแล้วเพราะว่าดูไปเจออีกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วใหม่กลัวอีกไหมว่าเขาจะเอารูปเราไปใช้อีกอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะลงดาบสักหนึ่งแมตช์
มันถามว่ากลัวไหมไม่ชอบแต่ก็เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ
เราอยากใช้กฎหมายบ้างไหมคะ
แล้วอย่างนี้เราจะฟ้องไหมไว้ยัง
โอ้ไม่ใช่ค่ะไม่
ไม่ใช้
ใช่แต่เก็บไว้หมดค่ะ
เอา
เราจะ
อ๋อแคปไว้เหรอ
เก็บแล้วใช่ไหม
เก็บไว้ทำไม
แคปไว้เหรอ
เผื่อเผื่อ
แคปไว้เหรอเก็บไว้
เก็บไว้ทำไม
เก็บไว้สะสมเหรอ
ทำไมอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเก็บไว้ทำไม
เผื่อเจอเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
เราเตือนไปแล้วครั้งแรกเราเตือนแล้วครั้งแรก
ไม่คือเราไม่มีสิ่งที่เราจะทำอย่างนั้นแน่นอนแต่ว่าเพื่อความรอบคอบ
อืม อืม
เราก็ต้องมีเก็บไว้นะคะ
แคปก่อนแคปก่อนเดี๋ยว
อืม
เออ
เจอกันหรือเปล่า
memory ไม่เต็มเหรอ
เออ
เก็บไว้สะสมดู
หนูฝากเลขาเก็บไว้ค่ะ
อ๋
อ๋อโอเค
ใช่ใช่เพราะว่าห
อ
ซื้อไดเพิ่มไปนะ
นูจะไม่เก็บเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบบั่นทอนจิตใจเราก็จะไม่เก็บเองไม่อ่านเอง
เออ
จ้า
ค่ะ
แสดงว่าสักพักหนึ่งถ้าเราเก็บไม่ไหวแล้วเราอาจจะแบบว่าติดต่อ
delete แล้วก็เก็บใหม่ delete
อ๋อ เอา
แล้วมันเดี๋ยววันนึง
จัดการง่ายจังเลยอ่ะ
ทำไม
เราจะดำเนินการกฎหมาย
เปลี่ยนไดร์นะ
ทำไมทำไม
ไม่ค่อย
เออแต่ใหม่มันไม่ลงตลอด
ไม่ค่อยอยากใช้กฎหมายคน
ใหม่ไม่ค่อยใหม่ไม่ค่ะคือเอาจริงๆนะทุกคนโซเชียลเนี่ยมันมีปัญหาต่อเมื่อเราเข้าไปดู
เออ
เออ
คือถ้าเราไม่เข้าไปดูเราใช้ชีวิตปกติเราก็เจอคนปกติที่น่ารักกับเราแล้วว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเข้าไปดูเมื่อไหร่เราก็จะไหลไปตามสิ่งที่เขาต้องการให้เราเป็นแค่นั้น
อืม เออ อืม
แต่ใหม่จะเป็น
เองค่ะ
feel แบบเตือนมากกว่าปะแบบโพสต์บอกว่าอย่าทำอีกนะอะไรเงี้ยแค่นั้นก็คือจบแล้วสำหรับตัวหนู
ใช่ใช่ใช่ ส่วนใหญ่ใหม่จะเตือนแล้วใหม่ก็จะสบายใจประมาณนั้นเพราะว่าใหม่ก็ไม่ได้ชอบมีเรื่องแบบ
อืม อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
เนาะเพราะช่วงนี้เราอิ่มเอิบ6 ปีเนาะแต่ก็มีจะ
ไม่จะไปบิลบอร์ดแล้ว
มีความสุข
อ๋อแม่ไปบิลบอร์ดอ่ะ
เออที่ ที่ขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง เออเป็นความใฝ่ฝันของนักร้องทุกคนเราก็
ก็ดีใจมาก คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบ มันเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในชีวิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ตั้งแต่เรามาทำงานตั้งแต่เราออกเพลงดีกว่าตั้งแต่เราออกเพลงเพลงแรกเพลง2เพลง3เพลง4อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราคุยกับทาง Universal อะไรเงี้ยว่าแบบ เราเห็นศิลปินทุกคนก็ไปขึ้นตรงนั้นอะไรเงี้ยเขาคัดเลือกกันยังไงเหรอคะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามทำและตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยแล้วก็สานต่อเรื่องแบบเพลงของเรามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะคือพอเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วทางเขาก็เล็งเห็นอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสได้แบบได้ขึ้น
ไม่งั้นพี่ถามรู้สึกมันแตกต่างจากการที่เราไปร่วมงานที่แบบว่ามิลานพวกนี้ยังไงบ้างกับ
อืม
ไม่เคยขึ้นบิลบอร์ดที่ Times Square เลยมันดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
มันดูแบบต่อให้จะ2 วิแต่ก็เป็น2 วิที่แบบ
มีค่า
มันสุดเนาะมันสุดจริงๆเออ
มันก็คือแบบ ถึงน้อยฝรั่งก็ต้องเห็นเราตรงนั้นแหละ ชาวต่างชาติก็ต้องเห็นเรานิดนึงแล้วแบบอุ๊ยคนนั้นคือใครอะไรอย่างงี้แล้วอาจจะแบบมาฟังเพลงเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งใหม่ก็อยากให้คนจำในฐานะการเป็นนักร้อง
นักแสดง
เราแสดง
นักร้องใช่ค่ะเพราะว่า แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่เหมือนเป็นแคมเปญของผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลง แล้วก็จะเห็นมีผู้หญิงหลายท่านมากๆหลายศิลปินที่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะใหม่นี่ถามว่าแบบว่าตัวใหม่ไม่ได้บินไปใครถ่ายรูปให้ใหม่ได้บ้างคะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วมีแฟนๆส่งมาเยอะปะ
ตอนแรกแบบ
inter fan ส่งมาไหม
มีค่ะมีแล้วก็ทางตัวพี่ๆบริษัทเอง Spotify พี่ๆ Universal ทุกคนก็แบบส่งทั้งคลิปส่งอะไรมาให้แล้วก็บอกว่าแบบ congratulation นะแบบอยู่ได้รับเลือกอะไรเงี้ยใหม่ก็แบบ
อืม
ดีใจจังเลย
ซึ่งในใจจริงก็คืออยากบินไปด้วย
อยากไปเก็บ moment อะไรอย่างงี้ปะ
อยากบินแต่มัน
แต่ไม่ทัน
ติด
20 กว่าชั่วโมง
เออ
เพื่อไปถ่ายรูป
นึกว่าติด 6 ปี
ก็คือหมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อไปถ่ายรูป
นึกว่าติด6 ปีอยู่
ก็คือบินไปถ่ายแล้วก็ขึ้นเครื่อง
คือ
ไปถ่ายแล้วก็กลับ
ถ้าไม่ติดว่าเดือนที่แล้วเพิ่งไปมา
ก็จะไป
<laughs> ก็จะไป แต่แบบบินเยอะค่ะก็เลยแบบเดี๋ยวได้คัดหน้าตัวเองไปแปะแล้วกันแบบอย่างเงี้ย
โอ้ยแปะแล้วกัน
เออ
อย่างเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามเป้าหมายการเป็นนักร้องของเราใหม่จริงจังแค่ไหนนะวันนี้พอมันเริ่มมาขั้นหนึ่งแล้ว
คือตอนนี้ค่ะใหม่ทำเป็น มินิอัลบั้มแล้วค่ะคือมี4เพลงของตัวเองละเป้าหมายของเราครั้งต่อไปก็คือต้องหาแรงบันดาลใจเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้4เพลงนี้ค่ะก็คือเราได้โปรดิวเซอร์ที่เก่งๆในเมืองไทยมาแบบ
อืม อืม
ที่เป็น taste ที่เราชอบมาเกือบครบแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ที่เราอยากร่วมงานด้วยก็คงจะต้องแบบ
อืม
ติดต่อนู่นนี่นั่นกันอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ
ถึงวัยที่อาจจะ produce ให้ใครได้
เออ
บ้างแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
อ๋ออันนี้ใช่หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นโปรเจกต์เราที่จะทำ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ที่เรา
อ๋อ
งานเบื้องหลัง
บอกจะทำอันนี้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ว่า เบื้องหลังก็มีอะไรอีกหลายอย่างมากที่อยากลองค่ะ
จริงๆมีฝันอยากทำโชว์ไหมใหม่เพราะใหม่เองก็ร้องเล่นเต้นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเพลงเรามาจัดเป็นแบบมินิอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่
ใหม่อะเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตน้องๆมาใช่
คอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
เออ
ไหมแล้วแบบใหม่รู้สึกว่าแบบ คอนเสิร์ต ใหม่เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตเด็กๆมาแล้วใหม่รู้สึกว่า
มันไม่เคยถึง
โอ้โห
อืม
ทำไมมันแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแต่อยากมีเป็นของตัวเองบ้าง แต่ว่ามีแค่4เพลงอันเนี้ย
เออ
คอนเสิร์ตกินมัน40เพลงอะใหม่มี4 เพลงใหม่จะไปสู้อะไรได้ใหม่ก็เลยแบบว่า
เออ เป็นมินิคอนเสิร์ตไง
ใหม่ขอทำเพลงต่อไปแบบให้มีในสต็อกเยอะๆก่อน
อีกสักระยะหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
ใหม่พี่ขอย้อนถามว่าสำหรับในการได้เอาลูกขึ้นเล่นทางไหนมันถือเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนกันในอาชีพนักร้องของเราเลย
หมายว่าก็เป็น ของขวัญที่ใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆมันมีคนเล็งเห็นเราในฐานะที่เป็นนักร้องจริงๆเขา take เรา seriously เกี่ยวกับการที่เราเป็นนักร้องอะไรเงี้ย มันยากเหมือนกันนะที่นักแสดงคนหนึ่งที่จะแบบ
ได้ขึ้น
ที่จะหลุดออกจากกรอบการเป็นนักแสดงมาแบบว่ามาเป็นนักร้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
นักร้อง
ก็ดีใจมากที่เล็งเห็นค่ะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ